ว่าให้เก่งแท้ เดี๋ยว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  อืม ไปได้
น่าจะเล็กกว่าของพี่
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาแบบแช่ไว้นั้นละเดี๋ยวคนเขามาเองนะ
โอ้ยังไม่ใหญ่
หน้าซุ้มกรรมการตอนนี้ก็อัดปลาจีนอีกนะครับ เป็นปลาจีนเก่าไซส์ใหญ่ทีเดียวนะครับ
ยังไม่เห็นเลย เอ็นน้อยครับเอ็นน้อยยังไม่กล้าเล่นแรง
ปลาจีนวันนี้ก็
สวยสวยสวย
ถือว่ายังโอเคนะครับ
โทษครับโทษครับช่วยด้วยช่วยด้วย
เดี๋ยวนะครับ
ก็มีขึ้นกันพอสมควรไม่ถึงกับเยอะนะครับไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานนี้ก็กว่าสามสิบตัวทีเดียวปลาจีนไซส์เก่าๆห้าโลหกโลเจ็ดโลแปดโลไซส์ขนาดนี้ทั้งนั้นนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วางก่อน
ส่วนกระโห้เมื่อวานนี้ก็มีกินนะครับแต่จะเป็นรุ่นสามโลกว่า กระโห้เก่ารุ่นสิบกว่านี่ไม่มีใครได้เลยนะครับกินเบ็ดอยู่สามสี่ตัวก็
เดี๋ยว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 อย่าปล่อยก่อนอย่าปล่อยก่อน
ขาดกระจุยหมด
มาแล้วบัดมาแล้ว
นี่นะครับปลาวันนี้มันฝืดไปนิดหนึ่งนะครับแต่มีแต่ไซส์ใหญ่ๆทั้งนั้น ก็ไม่ต้องรีบร้อนนะครับเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องรีบร้อนนะครับกว่าจะมากินมันก็ใช้เวลานาน
ไม่รอดแล้วฮะตายแน่นอน เอ้ย สวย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 
น้ำหนักต่ำสุดก็อยู่ที่ห้ากิโลเก้านะครับ
ออดเตรียมตัวไว้นี่ออด อืม
ครับ มีดื้อครับปลาจีนมันจะมาดื้อ
เดี๋ยวเจียวไต่ข้างเนี่ย เอาตากเอาดีๆเออเออ
ใกล้ๆฝั่ง
เออนี่ก็ต้องสีเดี๋ยวมันหักของกัน
ดูนะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าทิ้งสั่นเออ
คิดว่าถึงห้ากิโลเก้าก็นำมาชั่งนะครับ
เดี๋ยวอย่าทิ้งสั่นเอาร่มยังสีเออโอเค
เอาเอาไปคันขึ้นหน่อย